สวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พระบ้านแบ่งปันมาแล้วค่ะพี่ๆค่ะ ช่องทางการติดต่อเช่าบูชาพระนะคะพี่ๆสามารถโทรได้ตรงมาที่เบอร์ 0614900116 ค่ะพี่ๆค่ะ เบอร์โทรนี้นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้เลยนะ หากมีองค์ไหนที่ชมแล้วชอบชมแล้วใช่นะคะ ถูกใจอยากจะปิดพระจากทางร้านน้องไปก็สายด่วนสายตรงหากันได้เลยค่ะพี่ขาน้องจะเน้นย้ำค่ะพี่และแจ้งกันในทุกคลิปทุก EP เลยนะว่าพระน้องนะคะ ได้มาหลากหลายที่มาหลากหลายคณาจารย์นะพี่นะ ต่างที่มาต่างวาระกันเลยนะคะ พี่ๆท่านใดอยากเช่าบูชากันไปก็สามารถสายด่วนสายตรงนะคะ แล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะคะห่างหายการลงคลิปไป 2 วันค่ะพี่วันนี้กลับมาแล้วเนาะช่วงนี้ภารกิจเยอะแยะมากมายค่ะพี่ค่ะเลยไม่ได้ลงคลิปไปเนาะแต่ก็มีลงรูปไปบ้างนะพี่นะถ้ายังไงชอบยังไงถูกใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เหมือนเดิมค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวเริ่มรายการแรกเลยนะคะ วันนี้เปิด 28 รายการค่ะพี่ 28 รายการเท่านั้นนะ ลำดับรายการแรกจะเป็นพระนอนค่ะพี่ขาพระนอนวัดใหม่อมตรสเนาะพี่ๆเนาะนี่ ด้านหลังค่ะพี่เม็ดมวลสารเห็นกันชัดเจนแบบนี้เลยนะ ด้านหน้านะคะ สวยเดิมเก่าเดิมจริงๆค่ะพี่น้องบอกเลยว่าได้รายการนี้ไปรับรองถูกใจนะคะพี่คะไม่มีสลับสับเปลี่ยนองค์ค่ะทางเราส่งเร็วส่งไวส่งของทุกวันด้วยนะพี่นะลำดับรายการนี้นะคะ พระนอนนะพี่ รายการนี้นะคะขอที่500 บาทค่ะพี่ค่ะ500 บาทเท่านั้นพอนะลำดับที่1 500 บาทนะคะพี่ๆนะ วันนี้นะคะพี่ๆท่านใดแจ้งปิดมาวันนี้ขออนุญาตส่งเป็นรอบวันพรุ่งนี้นะพี่นะวันนี้ขนส่งค่อนข้างปิดหลายพื้นที่หลายที่เลยค่ะพี่ อาจจะต้องนำส่งเป็นวันพรุ่งนี้นะคะพี่ขาเราจะส่งให้วันพรุ่งนี้เนาะสำหรับรอบการสั่ง เช่าบูชาวันนี้นะคะน้องขออนุญาตส่งเป็นวันพรุ่งนี้ค่ะพี่ สำหรับรายการที่2เดี๋ยวไปต่อเนาะ รายการที่2นะคะเป็นพระสมเด็จค่ะพี่คะ พระสมเด็จรายการที่2นะคะองค์นี้เม็ดมวลสารเห็นกันชัดเจนเลยค่ะพี่สภาพเดิมเลยนะคะผิวเก่าผิวเดิมเนื้อสวยเนื้อเดิมแบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ค่ะพระสมเด็จไปพร้อมกรอบเก่าๆเลยรายการที่2นะคะขอที่500บาทเท่านั้นค่ะพี่ค่ะ500บาทนะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่3นะพี่พระสมเด็จเปียกทองด้านหน้าแบบนี้นะคะเปียกรักสีแดงด้านหน้าแบบนี้ค่ะพี่ รายการที่3นะพี่นะ รายการต่อไปรายการที่3นะพี่องค์นี้นะคะสภาพเดิมเลยนะคะผิวเก่าผิวเดิมเนื้อสวยเนื้อเดิมเลยค่ะพี่ค่ะเนื้อสวยเนื้อเดิมเลยนะ ลำดับรายการนี้นะคะลำดับรายการนี้เนาะขอเบาๆแบ่งปันพี่ๆที่500บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะพระสมเด็จรายการที่3นะคะ500บาทค่ะพี่รายการที่4จะเป็น พระเนื้อกระเบื้องค่ะพี่ค่ะ ขุนแผนเนื้อกระเบื้องนะคะ ด้านหลังค่ะพี่ ด้านหน้านะคะนี่พี่คะ สภาพเดิมๆค่ะพี่ผิวเดิมๆเนื้อเดิมๆค่ะพี่สวยจัดชัดเจนค่ะบอกได้เลยว่าได้ไปรายการนี้ค่ะพี่สวยตรงปกถูกอกถูกใจกันนะคะ ลำดับรายการนี้นะคะขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆที่500บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะพระรายการที่4นะคะขอ500บาทเท่านั้นนะพี่นะต่อไปรายการที่5ค่ะพี่รายการที่5นะคะเป็นพระสมเด็จนะพี่ค่ะอกร่ำๆนะฐานลึกๆซุ้มลึกๆชัดๆแบบนี้ค่ะพี่เกศทะลุซุ้มเลยนะพี่นะลำดับรายการนี้นะคะ ด้านข้างค่ะพี่ด้านหลังเนาะ ผิวพรรณวันนะนะคะพี่ๆค่ะสวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่รายการนี้ได้ไปเนาะไม่ผิดหวังกันเลยนะคะ ลำดับรายการนี้นะพี่นะขอที่500บาทเท่านั้นเช่นกันค่ะพี่ขาเท่านั้นเลยนะคะขอแบ่งปันพี่ๆนะ องค์ต่อไปจะเป็นรายการที่6ค่ะพี่ลำดับที่6นะพี่นะลำดับรายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มเช่นกันค่ะพี่ขา สภาพผิวพรรณวรรณะสวยเดิมเก่าเดิมเลยนะคะ ข้างค่ะพี่ ด้านหน้านะคะเม็ดมวลสารเห็นกันชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ลำดับรายการนี้นะคะรายการที่6นะพี่นะรายการที่6นะคะขอที่500บาทค่ะพี่ค่ะ500บาทนะคะรายการที่7จะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะนี่ ซุ้มลึกๆหนาๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ อกเป็นร่องนะพี่นะอกล่ำๆเป็นร่องแบบนี้นะพี่ลำดับรายการนี้รายการที่7ค่ะ ไปกันต่อรายการที่8ค่ะพี่รายการที่8นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่รายการนี้นะคะสวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ด้านหลังเนาะนี่สภาพเดิมๆค่ะพี่แล้วผิวพรรณวรรณะสวยจริงๆค่ะพี่จ๋าลำดับนี้ได้ไปนะคะขอที่500บาทพอค่ะพี่ค่ะ500นะคะ ไปต่อรายการที่9ไม่รอช้านะพี่เนาะรายการที่9นะคะเป็นพระสมเด็จเกศทะลุซุ้มเลยค่ะพี่ค่ะเกศทะลุซุ้มเลยนะคะ ข้างค่ะพี่ด้านหลังนะคะ พระสมเด็จเกศทะลุซุ้มเลยนะพี่นะลำดับรายการนี้นะคะ นี่ด้านหลังค่ะพี่ เนื้อหามวลสารแน่นๆเลยนะพี่นะมองเห็นชัดเจนเลยค่ะพี่ขานี่พี่ดูความหนาความคมนะพี่นะความลึกของพิมพ์นะพี่เกทะลุซุ้มคือสวยสดจริงๆค่ะพี่ขาสวย สวยเดิมเก่าเดิมเลยค่ะพี่ลำดับรายการนี้นะคะน้องขอที่500พอค่ะพี่ขาราคาแบ่งปันนะคะ ลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่10ค่ะพี่ขานี่องค์นี้ได้มาเดิมๆเลยค่ะพี่ขาได้มาเดิมๆเลยนะ ด้านหลังค่ะพี่ พระบ้านๆเลยค่ะพี่ค่ะได้มาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านเลยนะคะดูชอบดูใช่จัดกันไปได้ค่ะพี่ค่ะไม่ต้องรอช้าเนาะองค์นี้ก็สวยสดงดงามเลยค่ะพี่ค่ะผิวพรรณวรรณะต่างๆนะคะสภาพเดิมๆนะ รอบรูปรอบองค์สวยสดจริงๆค่ะพี่ขาเนื้อหามวลสารเห็นกันชัดเจนแบบนี้เลยนะคะลำดับรายการนี้ค่ะพี่ลำดับรายการนี้เนาะขอเบาๆแบ่งปันพี่ๆเลยรายการที่10นะคะขอแบ่งปันพี่ๆที่500 บาทเท่านั้นพอนะพี่นะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงินบ้างพี่ได้หลวงพ่อเงินนะคะจังหวัดพิจิตรนะพี่นะนี่เลย <coughs> ไปพร้อมกรอบเลยค่ะพี่ค่ะได้ไปพร้อมกรอบแบบนี้เลยเนาะ รูปหล่อลอยองค์เก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ด้านหลังนะคะ ได้ไปพร้อมกรอบนะคะพี่ขาสวยเดิมเก่าเดิมแบบนี้เนาะผิวพรรณต่างๆค่ะพี่ขาลำดับรายการนี้ค่ะพี่ ลำดับรายการนี้นะคะ ขออนุญาตแบ่งปันเลยค่ะพี่ขาขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆนะรายการนี้เนาะ ลำดับที่11นะคะขอ600บาทค่ะพี่ขารูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินนะสภาพ สวยคมค่ะพี่ค่ะองค์นี้สวยสดงดงามค่ะพี่ฐาน2ชั้นสูงๆแบบนี้เนาะพิมพ์นี้นะคะพี่ๆค่ะใครชอบนะลำดับรายการนี้นะคะน้องขอที่600บาทพอค่ะพี่ค่ะลำดับต่อไปจะเป็นรายการที่12ค่ะพี่รายการที่12จะเป็นพระปิตาเนื้อผงกระดูกผีนะคะพี่ๆค่ะองค์นี้จะเป็นสีขาวนวลเนาะนี่ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ ด้านข้างค่ะพี่รายการที่12นะพี่นะรายการนี้นะคะสวยเดิมเก่าเดิมขอ500ค่ะพี่ค่ะขอราคาเบาๆนะคะพี่ค่ะราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านได้เช่าบูชากันเลยนะ ต่อไปจะเป็นพระเหรียญนะพี่ พระเหรียญนะคะสภาพเดิมค่ะพี่สภาพเก่าสภาพสวยนะ ด้านหลังค่ะพี่ รายการที่13นะคะรายการนี้ขอที่500เช่นกันค่ะพี่ค่ะรายการที่13ขอ500เนาะ เหรียญต่อไปจะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะพี่เหรียญสวยเหรียญคมจริงๆค่ะพี่ค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะพระครูสมุทรธรรมสุนทรนะคะหลวงพ่อสุดนะคะพี่ค่ะลำดับรายการนี้นะคะด้านหลังค่ะ เส้นสายลายยันต์อักขระนิคมชัดเลยนะพี่นะรายการนี้เนาะเห็นไหมได้ไปนะคะตรงปกแน่นอนค่ะพี่พี่ๆท่านใดเข้ามาเจอน้องครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะพี่นะลงคลิปทุกวันค่ะพี่ค่ะถ้ามีเวลาก็จะลงเช้าเย็นเนาะช่วงไหนเวลา ไม่มีเวลาก็อาจจะลงเป็นช่วงสายนะคะหรือว่าจะลงแค่เพียงคลิปเดียวนะพี่นะวันไหนหายไปก็ต้องกราบขออภัยกันด้วยค่ะพี่วันนั้นติดภารกิจนะพี่นะ ลำดับรายการนี้นะพี่จะเป็นหลวงพ่อสุดค่ะพี่เหรียญลำดับที่14เหรียญคมๆเลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่15ค่ะพี่เหรียญรายการที่15พระสมเด็จนะคะองค์นี้ผิวเก่าจัดค่ะพี่ขาเนื้อหาเก่าเลยอ่ะนี่ รายการนี้จะไม่เห็นด้านหลังนะพี่นะเป็นการเลี่ยมพลาสติกปิดด้านหลังเรียบร้อยเนาะต้องกราบขออภัยด้วยนะพี่นะได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะ ลำดับรายการนี้นะคะรายการที่15ค่ะพี่รายการที่15นะคะ ไปกันต่อรายการที่16เลยค่ะพี่วันนี้เราเปิดกัน28รายการนะพี่นะอยู่กันยาวๆจนถึงท้ายคลิปเลยนะพี่ท้ายคลิปมีทีเด็ดกันเลยนะคะลำดับรายการที่16จะเป็น หลวงพ่อโตค่ะพี่พระสมเด็จพิมพ์ พุทธซ้อนค่ะพี่ขานี่ ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะพี่นะนี่พี่หาด้านหลังค่ะ ด้านหน้านะพี่นะนี่ ข้างๆค่ะ สวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่รายการนี้นะคะ สวยสดงดงามจริงๆเลยนะคะลำดับที่16นะ ขอที่500บาทเท่านั้นพอค่ะพี่ค่ะลำดับที่17จะเป็นเหรียญนะคะ รุ่น2แผ่นดินค่ะพี่ หลวงพ่อคูณรุ่น2แผ่นดินนะพี่นะ พระเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อคูณค่ะพี่คูณลาภคูณยศนะพี่นะ รุ่น2แผ่นดินเหรียญนี้นะพี่นะใครเก็บใครสะสมนะพี่ น้องมี1เหรียญนะพี่นะรายการนี้นะคะ พี่ๆท่านใดถูกอกถูกใจค่ะ แบ่งปันพี่ๆขอที่400บาทพอนะคะพี่ๆค่ะ400บาทนะคะเหรียญรุ่น2แผ่นดินของหลวงพ่อคูณนะคะลำดับที่17ค่ะพี่ ทางร้านมีบริการจัดส่งปลายทางให้นะพี่ๆนะ พี่ๆท่านใดไม่สะดวกโอนแจ้งเก็บปลายทางกับน้องได้เลยปลายทางมีค่าจัดส่ง50บาทค่ะพี่ค่ะหากพี่ๆท่านใดพร้อมโอนเลยจัดส่งฟรีให้กันเลยนะคะปลายทางต้องขออนุญาตบวกเพิ่มค่าจัดส่งนิดนึงนะพี่นะต้องขออภัยณจุดนี้ด้วยค่ะพี่ค่ะ ลำดับรายการต่อไปจะเป็นพระสมเด็จเปียกทองด้านหน้าชุบลักเต็มองค์เลยค่ะพี่ ด้านหลังค่ะพี่เนื้อหามวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการนี้ค่ะพี่รายการที่18ขอ500บาทพอค่ะพี่ขารายการที่18ขอ500นะคะ แบ่งปันพี่ๆ500แล้วกันเนาะ ลำดับต่อไปรายการที่19ค่ะพี่ขา เป็นพระปิดตาค่ะพี่หลังยันนะพี่นะ พระปิดตาหลังยันค่ะพี่ๆค่ะ องค์นี้รายการนี้นะคะ รายการที่19ค่ะพี่รายการที่19เนาะขอที่500ค่ะพี่ค่ะ500นะทุกรูปทุกองค์ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนตัดสินใจไปได้นะพี่นะทุกรูปทุกองค์เลยนะคะลำดับที่20ค่ะพี่จะเป็นเหรียญจอบนะคะ หลังยันค่ะพี่ค่ะ เหรียญจอบหลังยันนะพี่ๆนะเส้นสายลายยันคมจัดชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ นี่ อันนี้ด้านหน้านะพี่นะ พี่ดูเม็ดหูเม็ดตาเนาะ เสียนคมกริบค่ะพี่ขาริ้วจีวรชัดเจนนะพี่นะ เส้นอักขระเส้นสายลายยัน สวยคมค่ะพี่ เป็นเหรียญลมดำนะ ได้มาเป็นเหรียญลมดำนะพี่นะ สภาพดีเลยนะคะ องค์นี้นะพี่นะ องค์นี้รายการนี้เป็นรายการที่ 20 ค่ะพี่ขา เบาๆเลยค่ะพี่ ขอแบ่งปันพี่ๆนะ ขอที่ 400 พอค่ะพี่ขา ไปกันต่อที่เหรียญหล่อโบราณค่ะพี่ เหรียญจอบกลางนะพี่นะ องค์นี้น่าจะเป็นจอบกลางหลวงพ่อไปค่ะพี่ ที่ระลึก2478ค่ะพี่ขา นี่ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 21 ค่ะพี่ ไปที่ 400 บาทค่ะพี่ค่ะ 400 บาทนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ 15 ค่ะพี่ เป็นพระสมเด็จนะพี่นะ ไม่แน่ใจเรียกพิมพ์อะไรนะคะ องค์เล็กๆค่ะพี่ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังไว้นะคะพี่ค่ะ องค์นี้รายการนี้นะพี่นะพระสมเด็จรายการที่ 12 นะคะ ขอราคาแบ่งปันพี่ๆเลยนะพี่นะราคาแบ่งปันเลยนะคะ นี่องค์นี้ขอที่ 400 บาทพอค่ะพี่ 400 บาทนะคะ ต่อไปเป็นพระกีบบัวนะพี่พระกีบบัวนะคะ รายการที่ 23 นะคะ ขอที่ 400 บาทเช่นกันค่ะพี่ค่ะ 400 บาทนะคะ นี่รายการต่อไปรายการที่24ค่ะพี่จะเป็นพระรูปหล่อลอยองค์หลวงพ่อเงินพิมพ์หน้าศึกค่ะพี่ค่ะรุ่นนี้ได้มาเป็นหน้าศึกนะพี่นะ ด้านหน้านะพี่นะจะเป็นหน้าศึกนะพี่นะด้านหลังค่ะ รายการนี้นะคะเก่าเดิมสวยเดิมจัดค่ะพี่ค่ะหลวงพ่อเงินพิมพ์หน้าศึกนะพี่นะรายการนี้ค่ะพี่ไม่ค่อยเจอเหมือนกันนะขอที่600บาทค่ะพี่ค่ะ600บาทนะ ลำดับต่อไปรายการที่25นะพี่นี่ รายการนี้นะคะรายการที่25ค่ะพี่ก้นจีบเลยนะพี่นะผิวพรรณวันนะด้านหน้าคือสวยสดงดงามเลยค่ะพี่รายการนี้รายการที่15ขอที่500บาทค่ะพี่ค่ะ500บาทนะรายการที่26ค่ะพี่เป็นพระปิตาหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะคะพี่ค่ะขอบตัดด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะพี่ องค์นี้รายการนี้นะคะพี่ค่ะองค์นี้รายการนี้เนาะ พระปิดตาวัดนางสาวนะพี่น้องขอราคาเบาๆแบ่งปันพี่ๆเลยนะคะรายการที่26ค่ะพี่สวยสดงดงามจริงๆค่ะพี่ขาขอที่500บาทเท่านั้นนะคะ ต่อไปรายการที่27ค่ะพี่ขานี่ เป็นรูปหล่อลอยองค์พระนาคปกค่ะพี่ขานี่เลย พระนาคปกนะพี่นะรายการนี้นะคะลำดับที่27นะพี่เป็นรูปหล่อลอยองค์นะคะพี่ค่ะรายการนี้เนาะ ได้ไปเดิมๆค่ะพี่ดูความสวยความเดิมความเก่าความเดิมเนาะคราบแน่นๆเต็มรูปเต็มองค์เลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้แน่นๆเต็มรูปเต็มองค์เลยนะคะ ด้านใต้ฐานค่ะพี่ รายการนี้องค์นี้นะคะพี่ขารายการที่ 27 นะคะ น้องขอเบาๆค่ะพี่ขอแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านเลยเนาะเผื่อใครชอบใครใช่ใครถูกใจนะ ขอรายการที่ 27 นี้ขอที่ 500 บาทพอค่ะพี่ขา ลำดับต่อไปรายการที่ 28 นะคะ จะเป็น รูปหล่อนะคะ เหรียญหล่อ พระร่วงรางปืนพิมพ์เล็กค่ะพี่ขาเหรียญหล่อรางปืนพิมพ์เล็กนะพี่นะนี่ สวยเดิมเก่าเดิมค่ะพี่คาบแน่นๆเลยนะคะ รายการนี้เนาะ ด้านหลังค่ะพี่ไปพร้อมกรอบนะขนาดกำลังดีค่ะพี่เหมาะนี่เผื่อใครเช่าบูชาไปคล้องคอเนาะลำดับรายการนี้นะคะ ขอราคาแบ่งปันพี่ๆนะ รายการนี้ขอที่ 500 บาทพอค่ะพี่ค่ะ500 บาทเนาะ ลำดับรายการที่ 28 นะคะ ขอ 500 บาทค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้ใครชอบใครใช่ใครถูกใจนะคะ สามารถทักมาปิดพักกับน้องได้เลยนะ ทางร้านมีบริการจัดส่งปลายทางด้วยนะพี่นะสะดวกรวดเร็วทันใจค่ะพี่พี่ท่านใดพร้อมโอนเลยจัดส่งฟรีนะคะสำหรับวันนี้ EP นี้น้องรับหยิบพระให้พี่รับชมกันทุกรูปทุกองค์ทุกรายการแล้วเนาะหากมีองค์ไหนที่ถูกตาต้องใจก็สามารถสายด่วนสายตรงหากันได้เลยค่ะพี่ค่ะสำหรับวันนี้ EP นี้เนาะน้องต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ กราบสวัสดีค่ะ